ไปฟังเรื่องการระบาดของเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจในประเทศจีนที่กำลังเป็นข่าวกันในขณะนี้นะครับ แต่ก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกนำมาถกกันโดยไม่มีหลักฐานว่ากำลังจะเกิดการระบาดใหญ่เป็นวงกว้างเหมือนกรณีของโควิด -19 ด้วยนะครับ คุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลมีรายละเอียดการตรวจสอบข่าวที่ว่านี้มาเสนอครับ
ครับในเวลานี้นะครับมีรายงานว่าจีนกำลังวุ่นกับการจัดการตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อพุ่งสูงในหมู่คนไข้ที่ป่วยด้วยอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแล้วก็อาการอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมี อาการไอมีไข้คัดจมูกหรือว่าการหอบหลังเป็นหวัดโดยมีสาเหตุมาจากไวรัสที่ชื่อ
ครับ
Human Metapneumovirus หรือว่า เอชเอ็มพีวี นะครับนอกจากที่จีนแล้วมีเจ้าที่สาธารณสุขในมาเลเซียอินเดียคาซัคสถานแล้วก็หลายประเทศบอกว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อ เอชเอ็มพีวี เช่นกันแต่เหตุการณ์นี้ก็นำมาซึ่งคลิปวิดีโอที่กลายมาเป็นไวรัลนะครับแสดงให้เห็นภาพโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจีนที่มีผู้ป่วยอาการข้างต้นและทำให้เกิดกระแสกลัวว่าจะเกิดการระบาดใหญ่เป็นวงกว้างรอบใหม่เหมือนโควิดหรือเปล่าจนกระทั่งเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานะครับสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งของอินเดียออกอากาศรายงานข่าวและมีการนำคลิปดังกล่าวมาประกอบพร้อมมีการขึ้นตัวหนังสือระบุว่าการระบาดของเชื้อไวรัสนำมาซึ่งภัยคุกคามของภาวะแพร่เชื้ออีกแล้วแล้วก็มีการกล่าวอ้างว่าจีนกำลังเผชิญกับสถานการณ์น่ากลัวเหมือนโควิดอีกครั้ง
ครับ
แล้วก็บอกด้วยว่า ตอนนี้โรงพยาบาลและสุสานจีนกำลังอยู่สภาพล้นคือล้นด้วยผู้ป่วยกับผู้เสียชีวิตนะครับแล้วมีการออกประเด็นนี้ทางสื่อสังคมออนไลน์ของสถานีโทรทัศน์ซึ่งมีผู้ติดตามหลายล้านคนและมีประโยคเด็ดคือบอกว่า พบไวรัส เอชเอ็มพีวี ลึกลับในจีน แต่ว่าคำกล่าวอ้างของสถานีโทรทัศน์ดังกล่าวของอินเดียนะครับว่าไวรัสนี้เป็นไวรัสลึกลับแล้วก็บอกว่าไวรัสนี้จะนำมาซึ่งการระบาดของโควิดใหม่ที่มาจากจีนเนี่ยตรวจสอบแล้วเป็นความเท็จครับ
ครับ แล้วไวรัสที่ว่านี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นไวรัสชนิดใหม่จริงหรือไม่ครับคุณนพรัตน์
ไม่ใช่นะครับเพราะว่า เอชเอ็มพีวี นั้นมีการค้นพบ มาตั้งแต่ปี 2001 ที่เนเธอร์แลนด์แล้วนะครับเป็นสายพันธุ์อยู่คนละตระกูลกับ Coronaviridae ซึ่งก็เป็น กรณี ของ SARS-CoV-2 ซึ่งเป็นสาเหตุของโควิด -19 นะครับองค์การอนามัยโลกบอกว่าผู้ติดเชื้อ เอชเอ็มพีวี เนี่ยจะมีอาการป่วยอ่อนๆเหมือนเป็นหวัดเท่านั้นแล้วก็บอกด้วยว่าบอกกับ VOA นะครับว่า
ครับ
ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอาการป่วยลึกลับใดๆทั้งสิ้นทางศูนย์ควบคุมโรคสหรัฐก็บอกว่ารับทราบกรณี เอชเอ็มพีวี ที่จีนแล้วแต่ว่ามีการประสานงานแล้วก็ติดตามดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่บอกว่าการระบาดเพิ่มขึ้นเนี่ยยังไม่ถึงระดับที่บอกว่าเกิดเท่ากับช่วงก่อนเกิดการระบาดใหญ่เลยนะครับ
ครับ มีข้อมูลเรื่องนี้ออกมาจากทางฝั่งจีนบ้างไหมครับคุณนพรัตน์
มีครับเพราะว่าศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคของจีนก็รายงานวันที่ 2 มกราคมนะครับว่ามีการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วย ทางเดินหายใจที่เทียบเดือนชนเดือนขึ้นมาจริงแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้รุนแรงแล้วก็มีสื่อ China Daily ของจีนรายงานแต่ 27 ธันวาคมนะครับว่ามีการระบาดของเชื้อ HMPV แล้วก็ไวรัสอื่นๆที่ทำให้เกิดอาการหวัดทั่วๆไปในกลุ่มเด็ก ที่อายุต่ำกว่า
ครับ
14 ปีรวมทั้ง ไปถึงเด็กอายุประมาณ 4 ขวบด้วยนะครับทางฝ่ายประสานงานสื่อของ WHO บอกกับ VOA ว่าระดับการระบาดไข้หวัดใหญ่จีนที่มีรายงานออกมานั้นต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วด้วยทางโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนก็ได้ออกมาตอบคำถามสื่อเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่เล่าไปก่อนหน้านี้เขาบอกว่าโรคดังกล่าวดูจะรุนแรงน้อยกว่าแล้วก็แพร่กระจายในวงแคบกว่าปีที่แล้วด้วยนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ตรวจสอบมาแล้วก็ไม่น่านำไปสู่ความกลัวว่าจะเกิดโควิดอีกรอบนึงไงนะครับ
อืมครับผม